ภาพยนตร์เข้ามากันเยอะก็เรา
ทำไม
เรามากันเต็มที่ไม่ถึงสี่สิบคน
ครับผม
ภาพยนตร์เข้ามาที่เข้ามาเป็นร้อยอ่ะ
มาเป็นร้อยยังไงอ่ะ
เอาเวลามึงเห็นไหมเราหนังเรื่องแบบออกศึกออกสงคราม
ครับ
มีทหารมีนักรบออกที่เป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหมาเป็นกองทัพเลยทีเดียว
เราก็สู้เขาไม่ไหวแช่
สู้ไม่ไหว
สวัสดีแฟนผู้ชมสำหรับท่านที่มีบัตรประชารัฐ
ครับ
แล้วก็สวัสดีสำหรับท่านที่ไม่มีบัตรประชารัฐ
ทำไมแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
คนที่ไม่มีบัตรประชารัฐไม่รู้หรอก
ไม่รู้ไม่รู้
ว่าเขาใช้กันยังไงเขาได้เงินกันลำบากไหม
แล้วคนที่มีบัตรประชารัฐเนี่ยเขาใช้กันยังไง
มันก็ต้องมีกฎกติกาตามหลักเกณฑ์เขาว่าสิ
มีกติกา
อย่างกูเนี่ยใช้บัตรประชารัฐ
ครับ
กว่าจะได้เงินสามร้อยเนี่ยกูต้องใช้เงินให้เป็นนะ
ยังไงสามร้อยเขาทำยังไงถึงจะได้มา
ได้เงินมาสามร้อยแล้วต้องรู้จักใช้เงิน
ยังไงยังไง
เอากว่าจะได้มานะ
อืม
ต้องฟังคำสั่งเขาว่า
ยังไง
เขาสั่งให้กระพริบตากูก็ต้องกระพริบ แล้วต้องให้อยู่ในกรอบด้วยนะ
เออ
ก็ดุกก็ดิกไม่ได้ออกนอกกรอบไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเริ่มใหม่
แล้วต้องหันซ้ายเขาสั่งให้หันซ้ายกูก็ต้องซ้าย
ซ้าย
มึงเชื่อไหมเนี่ยเมียกูสั่งให้ซักผ้ากูยังไม่ซักเลย สรุปแล้วกูกลัวโทรศัพท์กลัวประชารัฐมากก็กลัวเมียกูอีกอะ
ขนาดนั้นเลย
ทำไมถ้าอย่างนั้นซะก็ไม่รู้
ขนาดนั้นสิ
อืมได้ยากได้เย็นเนาะกว่าจะได้เงินสามร้อย
ครับ
ต้องสแกนหน้าบัตรประชารัฐ
ใช่
แค่สามร้อยต้องสแกนหน้า
สแกนหน้า
นี่ถ้าเงินดิจิทัลออกหมื่นนึงไม่ต้องแก้ผ้าสแกนเลยหรือ
โอ้ย อะไรขนาดนั้น
นี่ถ้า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 แก้ผ้าสแกนนี่กูต้องกระพริบอะไรเนี่ย
โอ้โหนึกไม่ออกเลยกูอะ
เปลี่ยนจากกระพริบเป็นขมิบได้ไหม
ไม่ มึงนี่
จะได้มาไหร่ก็ไม่รู้ข่าวเขาว่าปลายปีอ่ะ
ปลายปีอีกแล้ว
กว่าจะได้เงินดิจิทัลกูว่ากูขอเบิกเงินคนแก่ล่วงหน้าก่อนได้ไหม
เอายังไม่ได้เลยคนแก่ไง
เอายังไม่ได้ต้องอีกเกือบยี่สิบปีอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยใครเขาจะให้เบิกล่วงหน้าเลยคนนี้
อืม อ้าวแล้วทีเวลาพวกมึงทำไม่เบิกค่าตัวล่วงหน้าได้อ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
แล้วเบิกแล้วไม่ค่อยจะอยากจะให้หักซะด้วยข่าวเขาว่าขึ้นหนีรถแม่กูเดินวนจะไม่หักอะ
เอ๊ะเอาไว้งานหน้า
งานหน้างานไหนละหายจะหมดงานอยู่แล้ว
เอานะเอาไว้ก่อน
เริ่มเข้าฤดูเทศกาลลิเกอดอยากอีกแล้ว
ครับผมใกล้แล้ว
อีกใกล้แล้วอีกสองงานก็จะหมดงานแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เริ่มแล้ว
สนุกแน่ละ
สนุกแน่ละงานนี้โควิดก็หมดแล้วแต่ไม่เป็นไรหน้าฝน
เออ ครับ
ก็พอจะมีงาน
ครับ
ไม่เหมือนช่วงโควิดเนาะ
ใช่ใช่
ลำบากแก้กูนี่แทบจะแย่งข้าวหมากินน่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะโควิดระบาดนี่แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับเพราะว่าความร่วมมือร่วมใจของพวกเรา
ถูกต้องครับผม
ฉีดวัคซีนกันครบแล้ว
ครบแล้วป้องกันกันทุกอย่างเลย
ฉีดกันให้ครบเลยนะ
ครับ
เจ็ดเข็มนะวัคซีนน่ะ
โอ้ยฉีดเจ็ดเข็มก็ป่วยตายเลย
วัคซีนมีเจ็ดเข็ม
โอ้ยฉีดสองเข็มสามเข็มก็พอแล้ว
มึงไม่รู้ไอ้วัคซีนมีเจ็ดเข็มอ่ะ
รู้แต่มันฉีดไม่ไหวแล้วจะฉีดครบยังไงอะนะ
ต้องฉีดกันให้ครบนะวัคซีนมีเจ็ดเข็ม
สูตรไหนอ่ะ
สูตรไข้
เอาสูตรไข้ด้วย
ฉีดกันให้ครบเจ็ดเข็มแล้วนะครับสูตรไข้
ครับ
พอแกฉีดครบเจ็ดเข็มปุ๊บ
อืม
แขนขาแกจะไขว้อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเดินแล้วมั้ง
นี่ยายคนที่เริ่มควายแล้วนะ เริ่มควายแล้วนั่งดูลิเกควายมาอย่างนี้แล้ว